นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าเคมีบำบัดทำให้มะเร็งแพร่ขยายไปทั่วร่างกาย ผู้ป่วยมะเร็งจำนวนมากเข้าใจว่าความหวังเดียวที่จะทำให้ชีวิตรอดคือเคมีบำบัด แต่เพิ่งมีการเปิดเผยว่าความเชื่อนี้ถูกสร้างขึ้นจากการหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นักวิทยาศาสตร์ของวิทยาลัยการแพทย์อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ในนิวยอร์กพิสูจน์แล้วว่า เคมีบำบัดใช้ได้ผลในระยะสั้นเท่านั้น ในที่สุดยาพวกนี้จะทำให้ผู้ป่วยกลับมาป่วยอีกรอบ แล้วจะต้องใช้การรักษาที่แพงมากขึ้น เคมีบำบัดกระตุ้นให้เกิดมะเร็งที่รุนแรงกว่าเดิมที่มักทำให้เสียชีวิต การศึกษาวิจัยหลายๆแห่งต่างมีข้อสรุปที่เหมือนกัน เคมีบำบัดฆ่าผู้ป่วยมะเร็งมากกว่ามะเร็งเอง สารพิษจากยาคีโมเปลี่ยนกลไกการป้องกันของร่างกายให้เป็นการทำให้มะเร็งกลับมาเป็นใหม่รวดเร็วกว่าเดิม ผลการสำรวจของศูนย์มะเร็งแมคกิลพบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแพทย์ปฏิเสธการใช้เคมีบำบัดกับตนเองและสมาชิกในครอบครัว ยิ่งไปกว่านั้นมะเร็งประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ตอบสนองกับการรักษาวิธีนี้เลย แต่เคมีบำบัดก็ยังเป็นวิธีการรักษาที่ใช้กับมะเร็งเกือบทุกชนิด เอฟ ดี เอ ได้ห้ามแพทย์ทำผิดกฎหมายโดยเลือกใช้วิธีที่ไม่ใช่สารเคมีหรือใช้วิธีธรรมชาติอื่นกับผู้ป่วยมะเร็ง มาเรียนรู้กันว่าวิธีไหนที่รักษาได้จริง ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ naturalnews dot com สถาบันมะเร็งแห่งชาติของอเมริกา เอ็น ซี ไอ ได้แนะวิธีภูมิบำบัดที่เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันด้วยสารธรรมชาติจากสิ่งมีชีวิตให้เป็นทางเลือกในการรักษามะเร็ง เช่น Monoclonal Antibodies Cytokines Treatment Vaccines บี ซี จี และ Adoptive Cell Transfer วิธี Adoptive Cell Transfer ได้ผลดีกว่าวิธีอื่น โดยการนำเม็ดเลือดขาว T Cell ของผู้ป่วยไปเพาะนอกร่างกายแล้วฉีดกลับเข้าสู่ร่างกายเพื่อกำจัดมะเร็ง วิธีที่ง่ายกว่าคือการกระตุ้น T Cell ภายในร่างกาย เพื่อเพิ่มอานุภาพเซลล์ทีพิฆาต Killer T Cell ให้กำจัดมะเร็ง